อยู่สูงมากป๊าป๊าต้องซูม โอ้
อาตุ
พาป๊าป๊าไปไหน อ้าว อันนี้ของอะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวมาทำก๋วยเตี๋ยว
ตุ๊กแกบ้า อาตุ
อ่าไปไปตุ๊กแกอยู่ไหน เปิดประตูกันนะ ไหน เฮ้ย เมื่อกี้เบมเบมบอกป๊าป๊าว่าให้ป๊าป๊าดูจิ้งจก มีจิ้งจกเปล่าป๊าป๊าก็เลยมองขึ้นไปข้างบน ก็เลยเจอเลย ตุ๊กแก อุ้ยอยู่สูงมากป๊าป๊าต้องซูม โอ้ ตุ๊กแกนี่ก็ต้องอยู่ไกลๆมันหน่อยนะ มันกัดได้นะ ฟันของมันก็มีแบคทีเรียอีกนะ มีเชื้อโรคเลยแหละ ตุ๊กแกเนี่ย เบมเบมกลัวเปล่า ไม่กลัวนะ สัตว์ไม่ต้องกลัวเลยนะ ต้องรู้เข้าใจมันนะ ถ้ารู้เข้าใจเท่าไหร่ก็ไม่กลัวเท่านั้นแหละ เข้าใจเปล่า อ้าว พาป๊าป๊าไปไหนอีกล่ะ
ไปเป็นที่หนำก่อน
เบมเบมรู้เปล่าตุ๊กแกตัวเนี้ย
แบ่งกัน
ตุ๊กแกตัวเนี้ยมาอยู่มาอยู่ต้องนานแล้วนะ <coughs> ป๊าป๊าคิดว่า
อาปิง
มันเป็นพี่เบมเบมนั่นแหละ มันอยู่มานานก็เบมเบมเองนะ <laughs> เนี่ย เป็นพี่อะนะ พี่ตุ๊กแก ป๊าป๊าก็ไม่รู้ว่าตุ๊กแกมัน อายุไขมันเท่าไหร่นะ แต่ว่าเบมเบมเพิ่งเกิดมายังไม่ถึงสองปีเลย หมายว่า ป๊าป๊าว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นพี่เบมเบมนั่นแหละ เบมเบมหวัดดีพี่สิหวัดดีพี่ตุ๊กแกสิ อ่ะหวัดดีก่อน เบมเบมพี่ตุ๊กแกอยู่ข้างบนหัวเบมเบมอ่ะหวัดดีพี่ก่อนหวัดดีพี่ หวัดดีพี่ อ๋อไม่ใช่คนนี่ไม่หวัดดีเลยเหรอ พี่ตุ๊กแก อ่ามาอยู่นานแล้วมีความสุขนะบ้านหลังเนี้ย ไม่ว่าคนหรือสัตว์อยู่ก็มีความสุขทั้งนั้นทั้งนั้นแหละ เบมเบม bye bye ก่อน bye bye ก่อน อ่ะส่งจุ๊บมาส่งจุ๊บมา อืม โอ้ยตุ๊กแกตัวนี้ พี่ตุ๊กแก ป๊าป๊าไปดู ข้อมูลมาแล้วอายุได้เป็นสิบปีนะตุ๊กแกเนี่ยบางบ้านโอ้โหอยู่กันมานานเลย มีความเห็นหนึ่งในพันทิปเขาบอกว่าเจอตุ๊กแก หน้ามันโดนอะไรไม่รู้เป็นรอย เขาก็ยังจำได้นะว่าเป็นตุ๊กแกตัวนี้ ก็แสดงว่า ทุกคนน่ะมีตุ๊กแกประจำบ้านอยู่กันมา บางตัวก็เป็นสิบปีแล้ว นี่ตัวนี้ก็เห็นตอนเที่ยงครึ่ง ตอนนี้ก็จะบ่ายครึ่งแล้ว โอ้อยู่ที่เดิมเป็นชั่วโมงเลย โอ้ จะอยู่อยู่ที่เดิมนี่ หันหันกลับไปหน่อยเองละ ก็ยังแสดงว่ายังขยับบ้าง ตุ๊กแกนี่ก็จะ กินจิ้งจกเป็นอาหารนะ จิ้งจกนี่เรียบเลย มีบางความเห็นบอกว่ากินหนูด้วยฮะ ถ้ากินหนูได้แสดงว่าตุ๊กแกตัวนั้นต้องตัวใหญ่มาก